ครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ ซีสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เราเล่นที่งานกาชาดวังน้อย นะครับอำเภอวังน้อยจังหวัด พระนครศรีอยุธยาแต่ว่า แอดมินนี่ไปบอกว่างานกาชาดพระประแดงมาสั่นจักมันไปเบิ่งอยู่ไส เพราะว่า
ลืมข่าว
บางเรื่องกันนอนอยู่รอๆนี่ล่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการ
เด้
หลังจากเตยล่าตอนนี้เวลาตีหนึ่งสามสิบห้านะครับปกติก็สิจบอยู่ตีหนึ่งนะครับแต่ว่าเห็นพี่น้องมามวนเหมือนเป็นวันเสาร์นะครับเป็นงานกาชาดอำเภอวังน้อย
ก็เลยจัดเต็มเลย
ก็เลยจัดเตรียมให้เต้ยทุกคน ให้ได้เต้ยทุกคนทุกเพลงให้ครบเพลงก็เลยเลิกว่าจะเลิกประมาณห้านาทีที่แล้วตอนนี้ที่งานเก็บของแล้วครับ ตอนนี้เก็บของแล้ว ครับพรุ่งนี้นะครับเดินทางคืนนี้ก็เก็บของเสร็จเดินทางไปทำการแสดงมือสุดท้าย นะครับส่งไทยทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทำการแสดงอยู่กรุงเทพมหานครก็คือมืออื่น มือนี้ละบ่เป็นมืออื่นมือนี้อยู่
มื้อนี้ยามแลง
ตะวันนานะครับ อยู่ตะวันนา
พาไปเบิ่งแหน่ เขาเจ้าเก็บร้านเอ้อเก็บ
อยู่ตลาดตะวันนาข้างเดอะมอลล์บางกะปิเอ่อถนนตรงข้ามถนนแฮปปี้แลนด์แล้วก็ถนนลาดพร้าว
อ๋อ อยู่ในเมืองเลยแม่นบ่
งานหัวจะ เก็บเก็บของเรียบร้อย แต่ว่าเริ่มหนาวแล้วดิครับพี่น้องครับ อากาศเริ่มเพราะว่าเขาว่าบ้านเฮาหนาวแล้วแต่ว่าสิแม่นฮึ จักเขาแม่นฮึบ่ตัวเพราะว่ามื้อนี้สาวน้อยเล่นอยู่ร้อยเอ็ดอาจสามารถเขาว่าร้อยเอ็ดพรุ่งนี้สิบเก้าองศาจักสิแม่นบ่แม่นแต่ตอนนี้ลมลมเย็นๆเริ่มมาแล้วมื้อวานร้อนอยู่แต่มื้อนี้หนาว มีผู้หับบ่เนี่ย โอ้มีแนวขวาอยู่ โซเฟอร์ไปทางไหนเบิดโซเฟอร์ ว่าจากทางไปว่าสนอก คันผู้อยู่สาวน้อยนี่เพิ่นสิขับไปถึกอยู่เพราะว่า คันโซเฟอร์ไม่ก็สิบ่รู้จักปานใด
เขารัชโยธินออกหน้าเข้า
เออ มันขึ้นถนนลาดพร้าวละ แม่นละ
รัชโยธิน
เออ
รัชโยธิน ข้าไป
ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่ง ทีมงานกำลังเก็บของเก็บของ เพิ่นว่าบ้านเฮาหนาวแล้วเด้เพิ่นว่า
ครับ เอาแล้วเขาเกี่ยวหมดแล้ว
กัด ฮะ เขาเกี่ยวแล้วเกี่ยว
เกี่ยวแล้วสบอเกี่ยวหมดแล้ว เดี๋ยวได้ขาย
อย่างไปเบิ่งทางขีดรถรถทั่วรถทั่ว เวลาเก็บนี่จะเร็วกว่าเวลาตั้งนะครับเวลาเก็บสิเร็วเพราะว่า
ทื่นเอาทื่นเอาเลยแม่นบ่
เออเตือนเอาเตือนเอา เวลาตั้งมันต้องจัดฉากจัดเอียงประกอบน้ำ อ่านี่ จะตู้ไม่เจอกัน ต้องผิดที่ไหน
อันนี้ตู้มอนิเตอร์ มอนิเตอร์ติหนิ
คือ มีไฟ คนเก็บไฟ เก็บไฟเก็บ อ่าเครื่องดนตรี เก็บ มอนิเตอร์ พวกฉากพวกอย่างนี้เสียมาไว้ทั้งหน้าก่อนเก็บ
อืม
เก็บพวกนี้ลงมาเก็บไว้ทั้งหน้า มีรถแล่นเข้ามาเก็บเอาพวกนี้เอ่อจังเสียวนั่งร้านแล้วคานลงเดี๋ยวบัดนี้คานลงเอาไฟขึ้นรถก่อน
เอารถมาแกะเอา ถอด เก็บเอาแนวสำคัญก่อน
นี่ คือขั้นตอนการทำงานอยู่เบื้องหลังครับพึ่งอันนี้ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวพึ่งไทยให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่คือบรรยากาศการทำงานบนเวที หลังเลิกเมื่อวานนี่ฝนตกครับเมื่อวานนี่เละเบิดแต่ว่ามื้อนี้
แม่นจื้น
มื้อนี้แดดแห้งแล้วก็บ่ตกบ่หยังดี
บ่จื้น
ดีด้วยซ้ำนะครับมื้อนี้แดด ตำรวจติดลม คือบ่มาเอาตะเวน ยังเก็บของหล่อจังมาเบิก อยู่ล่ะทั้งวัน ว่าเอาถือไปก่อน จังเอาไปก่อน เพราะว่าไปนี่เขาขึ้นทางด่วนเลยครับ เออ ต้อง แม่นบ่เขามีเขาขึ้นทางด่วนแม่นบ่ไปนี่ เอาล่ะพ่อบริหารเลยมืออื่นยังมาเชียร์วินกับผม จอครับจอเริ่มถอด ถอดจอถอดจอครบ ทุกช่องแล้วก็ จะเป็นการถอดฉาก แผนกจอก็ตั้งหากดิ แผนกจอก็ตั้งหากแผนกฉากก็ตั้งหากแผนกไฟก็ตั้งหาก เออคนถอด
คืออันนี้
จอกับไฟเนี่ยเขาหยุดถอดไฟถอดมันอยู่แล้วความกันนี่เนาะ
อา ๆ จอใหญ่คักนำ
นี่คือความสวยงามกว่าดีกว่าสิเป็นความสวยงามนี่พี่น้องได้เบิ่ง มีหลายสิ่งหลายอย่างเอาไทย พี่น้อง เป็นหนัก ไทยลูก ว่าจะเป็นความสวยงามให้พี่น้องในเบื้องได้ครับ มันมีหลายขั้นตอนนะครับ บางมื้อไปถือหมองรถติดลม บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม จังเรียนเขาได้บางคัน รถ รถลำโพงเรียนเขาก็บ่ได้เพราะมันหนักแฮงนะครับบางหมองบางมื้อรถ
อืม
รถหมองไหนสิแล่นมุมใดมุมใดหมองให้หมองใดมันจืดมันก็ลมมันก็เข้าบ่ได้ต้องให้คนยกเอานี่ครับ
อืม
เป็นหยังราคาคือ คือจ้างแพงแท้คือนั่นแท้มันมันหลายอย่างนี่ครับกว่าจะ
แม่น
กว่าจะเสร็จแต่ละอย่าง กว่าจะแต่ละแผนก แต่ละคนต้องอดตาหลับครับตานอน แต่ว่ามันสิลำบากจักหน่อยในการทำงานเพราะว่าการเล่นอยู่อีสานบ้านเรานี่ก็คืออ่า ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนี่ เพิ่นตั้งเวทีติดอุปกรณ์เรียบร้อยเพิ่นก็สิไปอาบน้ำกินข้าวเพิ่นก็สิเข้านอนเพิ่นก็สิตื่น ตีห้าหกโมงเช้าแต่คันเล่นอยู่กรุงเทพ บางมื้อก็เล่น ส่วนมากก็สิบ่เกินหกทุ่ม ก็ต้องตื่นแล้ว แล้วก็ต้องฟ้าวไปตั้งเวทีอีกก่อนนอน เราจะถึงตะวันนาตอนนี้เราเก็บตีหนึ่งกว่า เราสิฮอดตะวันนาประมาณตีห้าครึ่ง ใช้เวลาเก็บอยู่สามสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงประมาณนี้
อืม
ไปตั้งก่อนเด้เพิ่นจั่งไปนอน เออ
ไปฮอดแล้วไปตั้งเวทีก่อน
ถ้านั้น ติดลมแล้วต้น โอ้ยขี้ตม ไอ้วะ โอ้ขึ้นได้อยู่ นี่รถแม่ดีรถพอนนท์รถ เพิ่นสิมาเอาไฟเอาหลอดไฟเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่น
อืม
ติดแล้ว เออเรียบร้อย จอดหันละ เอาของใส่ก็หนักๆก็ดีขึ้นได้ดอก
แม่นอยู่ติ
ดีแล้ว
เอาของหนักขึ้นมันมาได้ติ
ติดลมแล้วคันนี้
ค่ะ
รถขนไฟ
เพิ่นสิมาขนเอานี่บ่
จาก คุ้มจ้างถอดเสียวันนี้ อ่ะ คุ้มจ้างถอดเสียวันนี้ถอดเสียมันมึงรู้
เพิ่นสิเอาขึ้นให้เบิ่งแหน่ อือ อ้าว เฮียน้อยสั่งมาเดะ
แม่นบ่
บ๊ายบายให้แหน่ ปิดคลิปให้แหน่ เจอกันคลิปหน้านะคะ
บายครับ